สามคู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นนะครับฝากรบกวนกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้ไว้ด้วยใครยังไม่กดติดตามเนี่ยคุณจะพลาดแน่นอนครับเพราะในนั้นกิจกรรมดีกิจกรรมเพียบของดีๆมีอยู่เยอะเต็มไปหมดอยากให้คุณเข้าไปพิสูจน์กันเองนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นบอลยูโรป้าลีกนะครับเอลบอกเจอลิเยกาครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานห้านัดหลังสุดของเอลบอกนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านลิเยกาผู้มาเยือนนะครับเสมอสองชนะสามครับห้านัดที่ผ่านมาของลิเยกายังไม่แพ้ใครเลยเป็นทีมมาจากโครเอเชียนะครับส่วนเอลบอกทีมจากสวีเดนครับสำหรับความพร้อมคู่นี้นะครับเอลบอกเนี่ยเจ้าบ้านจะมาในแผน สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับโดยหน้าคู่ของเขาจะเป็นปีแอโร่ครับจับคู่กับดินเดวิดครับส่วนทางด้านลิเยกาครับจะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าของเขาเป็นฮอเก้โอเบกอนครับ โดยในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นเอลบอลเนี่ยตัวแทนจากสวีเดนครับที่กำลังเปิดซีซั่นอยู่ฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาอยู่ในระดับกลางๆที่ถือว่าพอรับได้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างริเยกาครับชื่อชั้นเป็นรองไม่น้อยครับและมาจากทวีปยุโรปเหมือนกันมาจากโครเอเชียแต่ไม่ใช่ทีมชั้นนำนะฮะแถมเกมแรกในบ้านของริเยกาเองเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอครับและวันนี้เจอเอลบอกในบ้านเอลบอกด้วยไม่น่ารอดครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่เอลบอกครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลลาลิก้าของสเปนครับเปิดลีกเป็นที่เรียบร้อยครับแอตเลติกบินเบาเจอเคตาเฟ่ครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของแอตเลติกบินเบาห้านัดที่ผ่านมาในการอุ่นเครื่องต่างๆนานาครับแพ้สามชนะสองครับส่วนทางด้านเคตาเฟ่ครับผู้มาเยือนวันนี้นะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้สามครับด้วยความพร้อมของแอตเลติกบินเบาครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นกอก้ากูลูเซต้าครับเป็นหัวหอกหน้าเป้าครับส่วนทางด้านเคตาเฟ่ครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวลูกของเขาจะเป็นเปโตเฟริโกครับกับกาเลสเปเรสและอเล็กโซราครับ ในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับตลอดช่วงการอุ่นเครื่องต่างฝ่ายต่างไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับในการอุ่นเครื่องนะแอตเลติกบินเบานี่ที่แพ้สตุตการ์ดเละเทะมาเลยครับศูนย์ประตูต่อสี่งานนี้ย่อมไม่ง่ายสำหรับการที่จะเจอเกตาเฟ่ครับเพราะว่าเกตาเฟ่ผลงานถือว่าสูสีกับแอตเลติกบินเบาแหละในการอุ่นเครื่องนะครับแล้ววันนี้อาจจะต้องมีการปรับจูนกันหลายๆอย่างครับรวมถึงทั้งสองทีมเลยนะลุงเลยมองว่าเกมนี้เนี่ยเกตาเฟ่เนี่ยไม่น่าแพ้ครับด้วยความที่ฟอร์มของเขาเนี่ยดูดูแล้วเนี่ยอาจจะสูสีกับทางด้านแอตเลติกบินเบาแต่ลุงมองว่าทั้งคู่เพิ่งมาเล่นในแมตช์แรกเกมนี้อาจจะยังไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะอาจจะออกเสมอครับลุงเลยขอมองไปที่เคตาเฟ่ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามครับเรอัลเบติสเจอคิโรนาครับในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานของเรอัลเบติสในการอุ่นเครื่องทั้งหมดห้าเกมที่ผ่านมาครับแพ้สองชนะหนึ่งเสมอสองครับส่วนทางด้านคิโรนาครับอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับโดยนี้ความพร้อมของทางด้านเรอัลเบติสครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยตัวปั้นเกมจะเป็นนาบิลเฟกีครับและหน้าเป้าจะเป็นวิลเลียนโซเซ่ครับส่วนทางด้านกิโรนาครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับโดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นคริสเตียนโปตูครับและมีตัวลุกด้านข้างอย่างไบแอนกิลครับที่เคยอยู่กับสเปอร์ปีนี้มาอยู่กับคิโรนานะครับคอยสร้างเกมลุกให้ทางด้านคิโรนาครับในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ฮะเรอัลเบติสเนี่ยโชว์ฟอร์มในการอุ่นเครื่องเนี่ยในช่วงแรกอาจจะยังกระท่อนกระแท่นครับแต่ในช่วงหลังถือว่าเหนียวใช้ได้ครับเสมอเรเวอร์คูเซนเสมอกาดิดทีมจากสเปนด้วยกันนะฮะลุงเลยมองว่าเกมนี้น่าจะเครื่องร้อนและในการเริ่มต้นซีซั่นนี้ครับส่วนทางด้านคิโรนาครับห้าเกมที่ผ่านมาในการอุ่นเครื่องหนักไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่ครับและสองนัดล่าสุดเจอทีมจากอังกฤษชนะทั้งสองเกมครับไม่ว่าจะแพ้บอร์นมัธแพ้นิวคาสเซิลนะครับลุงเลยมองว่าคิโรนาเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟอร์มร้อนแรงเหมือนซีซั่นที่แล้วครับเพราะว่าเสียสตาร์ดาวดังเนี่ยไปหลายคนครับลุงเลยมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสน่าเชียร์กว่าจริงๆครับพี่น้องก็จบลงไปแล้วกับสามคู่ประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมลุงก็ต้องขอบอกตรงนี้ครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นแหละคือคำตอบครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยคุณอยากได้คู่ไหนๆคู่อื่นๆอยากได้การวิเคราะห์ในนั้นแหละครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ของดีอยู่ในนั้นกูรูตัวเทพก็อยู่ในนั้นกิจกรรมดีๆก็อยู่ในนั้นครับรีบๆเข้าไปจอยกันนะครับพี่น้อง